ผลการปฏิบัติงานของสายชั้นป หนึ่ง ประจำเดือนธันวาคม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนธันวาคม สายชั้นป หนึ่ง ได้ทำการทดสอบ เอ ไอ ที พี รอบ Pre-Test ของครั้งที่สี่ ซึ่งการทดสอบครั้งที่สี่นี้จะมีทั้งการเขียนแต่งประโยค การอ่านบทความและการอ่านประโยค แผนภูมิเปรียบเทียบผลการทดสอบ เอ ไอ ที พี ซึ่งทั้งสามครั้งที่ผ่านมา นักเรียนสายชั้นป หนึ่ง มีพัฒนาการที่เพิ่มขึ้นในการทดสอบในแต่ละครั้ง สำหรับเดือนธันวาที่ผ่านมา สายชั้นป หนึ่ง ก็ได้ทำการทดสอบระหว่างเรียนของดอยตุงครั้งที่สาม ซึ่งครั้งที่สามนี้จะเป็นการทดสอบด้านการเขียน ในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา สายชั้นป หนึ่ง ก็ได้รับการนิเทศภายในสถานศึกษาจากฝ่ายวิชาการ สายชั้นป หนึ่ง ได้นำคำแนะนำจากท่านผอ.มาปรับใช้ โดยการทำบัตรภาพ โดยมีคำและคำอ่านอยู่ในบัตรภาพ เพื่อให้นักเรียนได้อ่านคำได้ง่ายขึ้น ในวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมา สายชั้นป หนึ่ง ได้ร่วมกิจกรรมวันเด็กของทางโรงเรียน และทำกิจกรรมวันเด็ก และกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ของสายชั้น มีการเล่นเกม การแลกของขวัญกันภายในสายชั้น กิจกรรมบูรณาการสิ่งสร้างสรรค์และจินตนาการของห้องเรียนป หนึ่งทับหนึ่ง เรื่องการจัดการขยะในรูปแบบ สาม อาร์ ขยะหรรษา ครูและนักเรียนร่วมกันทบทวนประเภทของขยะ รวมถึงการย่อยสลายของขยะอินทรีย์ หรือขยะเปียก และนำมาบูรณาการเรียนรู้วิชาภาษาไทย เรื่องมาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา นอกจากนี้ครูและนักเรียนยังได้นำกระดาษที่ใช้แล้วสองหน้า และเศษวัสดุมาประดิษฐ์เป็นของเล่นของใช้ กิจกรรมบูรณาการสิ่งสร้างสรรค์และจินตนาการของห้องเรียนป หนึ่งทับสอง เรื่องธรรมชาติแปรรูป ผักและผลไม้แปรรูป เนื่องจากช่วงนี้มีการหยุดเรียนตรงกับวันศุกร์ ทางครูประจำชั้นจึงให้การบ้านนักเรียนให้ไปฝึกทำการถนอมอาหารในรูปแบบของการตากแห้ง โดยใช้แสงแดด เพื่อฝึกให้นักเรียนลงมือปฏิบัติเอง และให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมของนักเรียนในครั้งนี้ กิจกรรมศิลป์สร้างสรรค์และจินตนาการของห้องเรียนป หนึ่งทับสาม กิจกรรมดินแดนของไข่ หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าของลักษณะของไข่ ส่วนประกอบของไข่ และประโยชน์ของไข่แล้วนั้น นักเรียนก็ได้นำออกมานำเสนอในสิ่งที่ตัวเองได้ไปศึกษามา นอกจากนี้ยังได้ทำกิจกรรมในเรื่องของไข่เรืองแสง กิจกรรมอาหารคาวจากไข่ นักเรียนได้ทำกิจกรรมไข่เจียวทรงเครื่อง และก็ไข่เค็ม นอกจากนี้ยังให้นักเรียนกลับไปทำกิจกรรมที่บ้านของตนเอง กิจกรรมศิลป์สร้างสรรค์และจินตนาการของห้องเรียนป หนึ่งทับสี่ นะคะ การศึกษาความคิดสร้างสรรค์จากกิจกรรมศิลปะการประติดจากใบไม้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่ ได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นในการใช้อุปกรณ์ในการทำภาพประติดจากใบไม้ให้คุ้มค่ามากที่สุด โดยการเก็บใบไม้สีเขียวจากต้นไม้มาเท่าที่ตนเองจำเป็นจะใช้กับภาพ และให้ใช้ใบไม้แห้งมาเป็นส่วนประกอบของภาพมากขึ้น ในเดือนธันวาคม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่ ได้ดำเนินการทำกิจกรรมภาพประติดจากรูปใบไม้ รูปนกฮูกและรูปเม่น โดยเปิดโอกาสให้เด็กๆได้คิดสร้างสรรค์หาใบไม้ตามความสนใจของตน นำมาทำการปะติดด้วยวิธีการของตนเอง นักเรียนได้ร่วมแสดงความคิดเห็นถึงประโยชน์ของการทำภาพปะติดจากใบไม้ในครั้งก่อนไว้ดังนี้ ได้สังเกตการเปลี่ยนสีของใบไม้ตามฤดูกาล จากสีเขียวไปเปลี่ยนแปลงไปสู่สีเหลืองและสีน้ำตาล ได้รู้จักลักษณะรูปร่างที่แตกต่างกันของใบไม้ ได้รู้ถึงคุณค่าของใบไม้ที่สามารถนำมาสร้างเป็นภาพที่สวยงามได้ ทุกคนได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตนเองในการปะติดภาพต่างๆ ด้วยด้วยความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง การสื่อสารกับผู้ปกครองทางไลน์กลุ่มของแต่ละห้องเรียน ในสายชั้นป หนึ่ง คุณครูทุกคนได้ประชาสัมพันธ์เรื่องการทำกิจกรรมวันศุกร์และการจัดการเรียนการสอน โดยให้ใบงานการบ้านผ่านช่องทางไลน์กลุ่มของแต่ละห้องเรียน การ พี แอล ซี กันภายในสายชั้นป หนึ่ง นะคะ ก็ได้พูดคุยถึงปัญหาภายในสายชั้นนะคะ ปัญหาที่หนึ่งก็คือการลุกออกจากที่ในเวลาเรียนของนักเรียนนะคะ คุณครูก็ได้มาปรึกษากันและหาวิธีการแก้ปัญหาก็คือ หากิจกรรมและเกมให้เด็กทำนะคะ เพื่อเก็บเด็กนักเรียนให้นิ่งขึ้น ไม่ออกจากห้องเรียนบ่อยๆค่ะ ปัญหาที่สองก็คือ นักเรียนมาโรงเรียนสายนะคะ ก็จะแก้ปัญหาโดยการแจ้งเตือนนักเรียนนะคะ และประชาสัมพันธ์ฝากฝากถึงผู้ปกครองนะคะ ขอความร่วมมือให้ช่วยดูและก็ช่วยเตือนนักเรียนให้มาโรงเรียนตรงตามเวลานะคะ ส่วนปัญหาที่สามก็คือ นักเรียนจำสระที่เปลี่ยนรูปเมื่อมีตัวสะกดมาอยู่ด้วยกับสระนั้นๆนะคะ ไม่ได้นะคะ เช่นสระโอสระอนะคะ แก้ปัญหาก็คือ ฝึกให้นักเรียนนะคะ อ่านคำที่ผสมด้วยสระนั้นๆ แล้วให้นักเรียนนำคำนะคะ มาฝึกแจกลูกสะกดคำนะคะ เพื่อให้จำสระนี้ได้นะคะ เช่นนะคะคำว่าตกนะคะก็จะเป็นตโอกอตกนะคะ ทั้งนี้นะคะก็ยังจะทำบัตรภาพนะคะที่มีทั้งคำแล้วก็คำอ่านนะคะ ให้เด็กได้อ่านแล้วก็จำในคำเหล่านั้นได้ค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมา คณะครูสายชั้นป หนึ่ง ได้เข้าร่วมการซูมมิทติ้ง การติดตาม ดี ไอ หรือการปรับใบงานให้เหมาะสมกับนักเรียน จากคณะครูจากดอยตุง คณะครูสายชั้นป หนึ่ง ขอขอบคุณค่ะ